ผมจะมาแชร์ทักษะหนึ่งที่ผมใช้กับการใช้ AI ของตัวเองนั่นก็คือทักษะที่ผมเรียกว่า logical thinking หรือการคิดอย่างเป็นระบบคิดอย่างเป็น logic ทำให้ผมเป็นคนที่อาจจะไม่ใช่อาจแต่ผมเป็นคนที่ prompt ไม่เก่งจำ prompt ไม่ค่อยเก่ง ไม่ได้มีสูตร prompt แบบชาวบ้านเขา แต่ผมสามารถพอใช้ generative AI หรือพอใช้ chat gpt ในการช่วยทำงานต่างๆ ให้รอดได้ ซึ่งส่วนตัวก็เลยพบว่าไอ้ทักษะเนี้ยแหละ จริงๆผมก็เปิดคลาสสอนเรื่อง logical thinking เพื่อให้คนที่เรียนเนี่ยเอาไปสร้าง AI ของตัวเองผ่าน GPTs หรือจะเรียกว่าเป็น My gpt หรือว่าจะเป็นสร้าง Agent ผ่าน Copilot สร้าง Gem ใน Gemini อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งทักษะนี้เนี่ยทำให้อย่างที่บอกครับว่าเราจะสามารถใช้งาน AI ได้อย่างสะดวกคล่อง โดยไม่ต้องจำ prompt ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังกันส่วนหนึ่ง ซึ่งก็ผมเองก็เพิ่งใช้กับการจัดโครงสร้างเว็บไซต์ใหม่ในตอนนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครเข้าไปเว็บไซต์ตอนนี้อาจจะงงๆสับสนนิดหน่อย ก็ตอนนี้ผมกำลังนั่งเคลียร์เว็บไซต์ structure ทั้งหมด เคลียร์ content structure ทั้งหมดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ up to date มากขึ้น เพราะว่าผมเองก็ทำเว็บไซต์ตัวนี้ไอ้เว็บไซต์การตลาดวันละตอนเนี่ยมาก็เข้าปีที่ 7 แล้ว ผมคิดว่ามันก็ควรเป็นจังหวะที่มันควรจะต้องมีเว็บไซต์ที่มันเป็น structure ที่มันเข้ากับบริบทปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นงานที่หนัก เพราะว่ามานั่งรื้อดูเว็บไซต์ตัวเองเนี่ยมีคอนเทนต์บทความอยู่เกือบ 5,000 บทความ คือเอาง่ายๆ คอนเทนต์ที่ผมเองหรือว่าทีมงานการตลาดวันละตอนเองเนี่ยทีมการตลาดวันละตอนทำก็เกินกว่าวันละตอนแล้ว ก็เลยต้องมาจัดเรียบเรียงใหม่ ซึ่งไอการเรียบเรียงใหม่เนี่ย เอาจริงๆ มันก็เป็น a part ที่ผมได้เรียนรู้เหมือนกันว่าการจัดเรียบเรียงเว็บไซต์ใหม่เนี่ยครับไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ มันเหมือนการมานั่งรื้อระบบหลังบ้านให้มันไปต่อได้ไกลไปต่อได้ไวขึ้น ถ้ามัวแต่ใช้ไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นหมักหมมประมาณนั้นแหละ สุดท้ายมันก็จะชน ceiling เพดานความสามารถของมัน ฉะนั้นตอนนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าอะไรต้องจัดในหมวดหมู่ไหน ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมแยก Content Category ออกมาเป็นประมาณ 11 ถึง 12 หมวดหมู่ลองมาดูกัน Category แรกครับคือ Category ที่ผมเรียกว่าเป็น Case Study แน่นอนจะเป็น Case Study วิเคราะห์แคมเปญการตลาดต่างๆ ที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการตลาดวันละตอนเอง แคมเปญแบบนี้ทำไมต้องทำอย่างนั้น เขามีกลยุทธ์เบื้องหลังคืออะไร เขาคาดหวังอะไร และผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรบ้าง ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกคือเบื้องหลังแคมเปญที่ดูเรียบง่าย แท้จริงแล้วอาจจะมีอะไรให้คิดเยอะกว่าที่คุณคิดเยอะ เราก็จะพยายามคิดวิเคราะห์ออกมาให้นี่คือ category ที่1 category ที่ 2 คือแบรนด์ PR ก็จะเป็นพวกเรื่องราวข่าวสารต่างๆ จากแบรนด์ที่นักการตลาดก็ควรจะรู้ไว้ แบรนด์ไหนกำลังทำอะไร แบรนด์ไหนมี movement ยังไง แบรนด์ไหนเปิดตัวสินค้า Product อะไรใหม่ ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟัง a part หนึ่งคือพูดเรื่องของแบรนด์เป็นหลักแม้กระทั่งการวิเคราะห์แบรนด์เองก็ตาม category ที่ 3 คือ Marketing Trend เทรนด์การตลาดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเวลานี้จะเป็น Digital Marketing Trend Business Trend Health Trend Luxury Trend Retail Trend หรือ whatever Trend อะไรก็แล้วแต่จะถูกเอามารวบรวมอยู่ ตรงนี้ให้นักการตลาดที่ต้องการอัปเดต รู้เท่าเทรนด์รู้เท่าทัน ได้มาอ่านเติมความรู้ใหม่ๆ ทุกสัปดาห์ อันนี้จะมีประมาณสัปดาห์ละอัน category ถัดมาคือจากเทรนด์เสร็จก็จะเป็น consumer insight ความต่างระหว่างเทรนด์กับ insight คืออะไร Insight คือพฤติกรรมผู้บริโภคสิ่งที่คนอย่างเราเราทำ Gen Z Gen Z Gen X Gen Y Single Age คนเลี้ยงสัตว์ whatever อะไรก็ตามที่มาจากพฤติกรรมคนสิ่งที่คนทำก็จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ Insight ซึ่งจะไม่เหมือนกับ Trend Trend คือสิ่งที่เราอยากบอกเราอยากเล่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ Insight คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่คนทำมันเป็นยังไงบ้าง Insight คนโสด Insight วันสงกรานต์บางอันอาจจะมีคาบเกี่ยวกัน จาก Insight เสร็จก็จะมีเรื่องของ Marketing Tactic Tactic กับ Trend ต่างกันยังไง นี่คือสิ่งที่หลายคนสงสัย จริงๆต้องบอกว่ามีอีกอันหนึ่งคือ marketing strategy เปรียบเทียบสองนี้จะง่ายกว่า strategy กับ tactic คืออะไร strategy คือหลักความคิด principle กลยุทธ์การตลาดอ่านได้แนวคิดได้แนวทาง เช่น กลยุทธ์การตลาดแบบ personalization กลยุทธ์การตลาดแบบรู้ใจ กลยุทธ์การตลาดแบบ CRM blah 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 อะไรก็แล้วแต่ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่กลยุทธ์ ฉะนั้นกลยุทธ์คือแนวคิด แนวคิดเอาไปต่อยอดได้ ส่วน tactic คือแนวทำแนวทาง แต่ต้องทำยังไงเพื่อจะ achieve เรื่องนั้น tactic 10 เคล็ดลับทำคอนเทนต์ให้รับ engagement เยอะๆ 5 เทคนิคการไลฟ์ให้ดึงดูดคนตั้งแต่วินาทีแรก ฉะนั้น tactic จะมีความต่างกับ strategy ตรงนี้ marketing framework framework ก็บรรดา framework การตลาดต่างๆ จะเป็น 4P 4C AIDA A5 Brand Archetype อะไรก็แล้วแต่ framework ต่างๆ จะถูกเอามารวบรวมตรงนี้พร้อมกับแนวทางการใช้จริงให้คุณเห็นภาพเชิงลึกมากขึ้น จะไม่ได้เล่าแค่ by theory แต่จะแบรนด์ต่างๆ ที่น่าสนใจแล้วคิดว่า match กับ framework นั้นเอามาเล่าให้ฟัง ถัดมา Data and AI อันนี้แยกมาชัดเจนเลยครับ หมวดหมู่บทความเรื่องรวมเรื่องความรู้เกี่ยวกับ Data และ AI โดยเฉพาะก็มาสังเกตว่าช่วงปี 2 ปีหลังคอนเทนต์แนวนี้เยอะขึ้น แต่ไม่เคยมีหมวดหมู่ที่อยู่ให้มันชัดเจนก็เลยรวบมาตรงนี้ จะเป็นความรู้เรื่อง Data เชิงลึก AI ต่างๆ ก็จะรวบรวมอยู่ในนี้ทั้งเชิงลึกเชิงอาจจะเชิงกว้างบ้าง เชิงไม่ลึกบ้าง อะไรก็แล้วแต่จาก Data AI แล้วก็เป็นเรื่องของ how to จริงๆ how to เหมือนการต่อยอดออกมาครับ บทความประเภทที่อ่านแล้วทำตามได้นี่คือความชัดเจน อ่านปุ๊บกดตามได้ทำตามได้จะค่อนข้างเขียนเป็น step by step จะมีความต่างกับ tactic แต่มันมีความสอดคล้องกันบางอย่างคือ tactic เนี่ยคืออ่านแล้วได้แนวทางในการทำแต่รูปแบบ format วิธีทำอาจจะต่างกันไป เช่น tactic การทำ email marketing ให้ได้รับconversion ดีขึ้น อาจจะมีเรื่องของการจั่วหัวเขียนแคปชั่นปรับคอนเทนต์ปั๊ม A/B test personalize แต่ก็ต้องไป apply กับ tool ต่างๆ ที่มันแตกต่างกัน แต่ถ้าเป็น how to ครับ ก็จะเป็นการอ่านแล้วกดคลิกตามด้วยจะเขียนเหมือนเป็น educate step by step นี่คือคอนเซปต์ความต่างกันนะครับ มันจะมีบางอย่างที่มันมีความสอดคล้องกันอย่างเช่น บางอันเนี่ย tactic กับ strategy ก็จะมีความสอดคล้องกันนะบางอันก็อ่านเทรนด์แล้วได้ tactic วิธีทำไปด้วยอ่ะอีกอันหนึ่งก็คืออันที่เป็น social listening ในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในเพจหนึ่งในคนที่ทำ social listening ค่อนข้างเยอะเป็นร้อยๆเคสที่เราแจก Public ฟรีทุกคนได้อ่านได้ฟรีนะครับ ก็เราก็รวบรวมไว้ตรงนี้ ทีแรกคิดว่าจะไปรวบอยู่ใน Insight ไหมแต่คิดว่าแยกออกมาต่างหากชัดๆ ให้มันเด่นๆเลยดีกว่า อีกอันนึงที่เพิ่งแตกออกมาใหม่เมื่อกี้ เพราะว่าจากการนั่งไล่เคลียร์ article ในเว็บไซต์มา 2-3 พันอันแล้วเนี่ยมาสัปดาห์หนึ่งแล้วเราพบอีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าต้องแยกมาคือเรื่องของ tool Tool and Tech ใช้บรรดาพวกเครื่องมือ Marketing Technology MarTech ต่างๆ หรือว่า Tool ต่างๆ หรือว่า Tech ใหม่ๆต่างๆ จะถูกเอามารวบรวมตรงนี้ ซึ่งบางอันเป็นแค่การบอกเล่าว่ามันมี Tool ใหม่เกิดขึ้น แต่ไม่ได้มีการสอน educate ไม่ได้มีการบอกการทำอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ AI โดยตรง ไม่ได้เกี่ยวกับ Data โดยตรงก็จะมาถูกแยกไว้ต่างหากอยู่ตรงนี้ อีกอันนึงก็จะเป็นหมวดหมู่ ETC และ ETC ไม่ใช่วงนะครับเผื่อคนยุคเก่าแบบผมก็จะรวบรวมเรื่องราวอื่นๆ ที่ไม่มีหมวดหมู่จัดลงได้ชัดเจนมาอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดกันว่าอีกหน่อยมันจะต้องแตกเป็นหมวดหมู่อะไรใหม่แบบไหน 13 อันที่ 13 คือแพลตฟอร์มไอ้แพลตฟอร์มตัวนี้จะรวบรวมการข่าวสารอัปเดตเทคนิค หรือว่าอะไรต่างๆ จากแพลตฟอร์มโดยตรง เช่น Meta Facebook Instagram YouTube TikTok ต่างๆ ที่มันเป็นแพลตฟอร์ม จะมารวบตรงนี้ให้ แม้จะดูcategory เยอะแต่คิดว่าน่าจะเป็นสัดเป็นส่วนชัดเจน ให้คนที่อ่านได้หาคอนเทนต์ตัวเองอยากอ่านได้ชัดขึ้น ทีนี้ 5,000 กว่าบทความอ่านเล่ามาตั้งไกลยังไม่ได้นี่คือการปูว่าณตอนนี้มันเป็นแบบนี้นี่หมวดหมู่ที่ผมแยกเช่นปัญหานึงที่ผมเจอคือบางทีผมตัดสินใจไม่ถูก เอ๊ะผมควรจัดหมวดหมู่อะไรขึ้นก่อนกลางหลัง เอา case study ขึ้นก่อนไหมแบรนด์ PR ตามมาไหมเทรนด์ไหมหรือ insight ไหมหรือ tactic หรืออะไรไหม ก็เลยวันนี้เลยลองนั่งใช้ Chat GPT แบบง่ายๆ แล้วก็พบว่า เอ้ย เราได้คำตอบที่โอเค ก็เลยเอาไอ้จุดเนี้ยมาแชร์ใน Live ตอบคำถามการตลาดวันละตอน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ซึ่ง logic หลักอธิบายก่อน logic หลักเราจะใช้เพราะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของ logical thinking จริงๆเนี่ยสิ่งนี้ผม apply มาจาก design thinking การคิดต่อยอดจากวิธีการคิด logic ของ AI จะเรียกประมาณนี้ก็ได้ยังไม่มีชื่อไทยลงตัวก็ฝากช่วยคิดหน่อยแล้วกัน logical thinking คือเอ๊ะการตั้งคำถามว่า logic การจะคิดเรื่องนั้นให้ได้จะต้องทำแบบไหนบ้างเช่นถ้าเกิดผมจะไปหา prompt เพื่อตอบเรื่องนี้มันคงมีแต่ผมคงหาไม่เจอมันคงลำบากยากเย็นกันไป ผมเลยเริ่มตั้งต้น logic แบบนี้ก่อน 1 สิ่งที่ผมอยากได้คือ goal ผมคือ ถ้าเรามาเซตกันทีละอัน goal คือจัดลำดับ category content ที่เหมาะสมให้หน่อย เหมาะสมควรเป็นนะครับ นี่คือ goal ของผมฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำต่อคือ ผมจะเอาไอ้สิ่งเนี้ยไปทางผมเนี่ย ผมจะทำได้ก็ต่อเมื่ออะไรก่อน AI เนี่ยไอ้เจ้า AI หรือว่า GPT เนี่ยมันต้องเข้าใจว่าผมมี logic ของแต่ละ category ยังไงหนึ่งสิ่งผมต้องทำคือสอน AI ให้เข้าใจ logic แต่ละ Content Cat สอนเสร็จระดับถัดมาคือเหมือนสอนก่อน สอนลูกน้องให้ทำงานเป็น จากนั้นผมจะเริ่ม challenge ถามไอเดียมันว่า จากสิ่งนี้ที่สอนไปเนี่ย ช่วยเสนอไอเดียการจัดลำดับ Content Cat ให้หน่อย ผมก็จะเอาสิ่งนี้มาตัดสินใจและเอามา make decision ผมจะมาตัดสินใจอ่ะผมจะเป็นคนแบบ advice and approve แนะนำสอนแล้วก็ก่อนจะตัดสินใจว่าจะเลือกใช้การเรียงลำดับ content category แบบไหนเพราะอะไร และจากนั้นผมจะลอง test ด้วย test logic ว่าไอ้เจ้า AI ตัวนี้ที่ผมจะใช้มันเนี่ย มันเข้าใจจริง ๆ หรือเปล่า เช่นผมจะลอง test ว่า ผมจะลองโยนลิงก์บทความหนึ่งเข้าไปให้มันอ่าน อ่านเสร็จแล้วให้มันลองส่งคำตอบดูซิว่ามันคิดแบบนี้ไอเดียที่มันคิดเนี่ยเป็นถูกหรือผิด เราจะใช้ logical thinking ตามลำดับแบบนี้ logic ผมมีแค่นี้ 1 set goal 2 สอน AI เข้าใจ 3 ให้มันเสนอไอเดีย 4 ผมจะตรวจ และผมก็จะเป็นคน test ว่ามันถูกต้องไหมแล้วค่อยมา approve ในลำดับสุดท้าย ซึ่งนำไปสู่ขั้นตอนถัดไปคือ apply ใช้จริง เมื่อเราเห็นว่ามัน work เอาล่ะ นี่คือ logic การจะใช้ AI ของเรา เดี๋ยวเรามาลอง prompt สดๆ ไปด้วยกันนะครับ ผมต้องบอกก่อนไม่ผมเป็นคนที่จำ prompt ไม่ได้ ผมไม่มี prompt structure อะไรในหัว ผมมีแต่ logic การจะสั่ง AI และการใช้ AI แล้วกันเนาะช่วยจัดลำดับของ Content Category ให้หน่อยว่าควรเรียงลำดับอย่างไรดีผมทำเว็บชื่อการตลาดวันละตอน โดยมีหัวข้อ Content Category ดังนี้ แล้วผมก็จะบอกอธิบายเพิ่มนะว่าช่วยจัดลำดับให้หน่อยว่าเว็บการตลาดวันละตอน ควรเรียงลำดับคอนเทนต์จากหมวดหมู่ไหนก่อนและหลัง พร้อมกับขอเหตุผลประกอบเหตุผลอธิบายว่าทำไมถึงแนะนำแบบนั้นอ่ะลองมาดูกัน นี่คือสิ่งที่ผมก็ไม่เรียกว่า prompt ถามมันเรียกว่าพิมพ์ถามมันแล้วกัน ก็ถามมันง่ายๆเลยครับ อ่ะมันมาแล้วคำแนะนำเริ่มมาแล้ว มันแนะนำจาก strategy ก่อน เพราะว่าเป็นฐานความคิดระยะยาว marketing framework insight trend AI case study brand เทคนิค how to มันบอกว่าต่อยอดจากเทคนิคโดยตรง social listening ต่อจาก how to ว่าทำไงถึงได้ insight ไปใช้จริงนะครับ tech and tool เข้าใจเครื่องมือ แนะนำข่าวสารจากแพลตฟอร์ม แล้วก็ etc อื่นๆทำไมเรียงตามนี้มันก็ให้เหตุผล เราก็ต้องมานั่งอ่านว่าเราโอเคไหมนะครับ ผู้อ่านลดการหลงทาง ผู้อ่านจะไม่เลือกกระโดดไปเครื่องมือทำตามโดยยังไม่รู้ว่าเพื่ออะไรกับใคร ก็โอเคนะ แล้วก็สะท้อนพฤติกรรมการค้นหาที่บอกว่า Data AI Trend Case Study เป็นแม่เหล็กดึง traffic นะครับ ความสดใหม่ข่าวแพลตฟอร์ม วางท้ายไม่กลบคอนเทนต์แกน แต่ยังคลิกถึงง่ายเมื่ออัปเดตเร็ว ตอนนี้มันเสนอมาแค่ไอเดียเดียว เวลาใช้ AI ผมจะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบพอใจมันเสมอ ผมจะบอกมัน challenge เพิ่มว่า ขอไอเดียการจัดลำดับคอนเทนต์แบบอื่นเพิ่มหน่อย แล้วก็ขอเหตุผลประกอบด้วยว่าทำไมถึงแนะนำแบบนั้น Explore เพิ่ม ได้คำตอบ explore เพิ่มลองมาดูกัน มันก็เริ่มจัดเป็นคอนเซปต์แล้วนะ คอนเซปต์ที่ 1 เส้นทางการเรียนรู้แบบนักการตลาดมืออาชีพ learning path เหมาะกับการคนที่อยากให้เว็บกลายเป็นเสมือนสถาบันการสอนการตลาดผ่านบทความก็น่าสนใจนะ แนวทางที่ 2 อ้างอิงความสดอัปเดตของวงการเรื่องราวก็จะปรับ New and Trend First อันดับ1เป็นเทรนด์อันดับ 2 เป็นแบรนด์อันดับ 3 เป็นแพลตฟอร์ม อันดับ 4 เป็น Tech and Tool อันดับ 5 เป็น AI ก็จะลำดับใหม่ที่จะไม่เหมือนกับเมื่อกี้พอสมควรเหมือนกัน คอนเซปต์3 Action Oriented เน้นการนำไปใช้จริงในงาน Insight ก่อน Social Listening Strategy Tactic How to Tech and Tool Case Study Trend Data AI Framework Platform เหตุผลคือเข้าใจลูกค้าก่อนจะเลือกกลยุทธ์ก็โอเค มีแนวทางเพิ่มเติมคือSEO Priority Order ลองดูดีกว่าผมอยากรู้ ขอดูไอเดียนี้หน่อยอะขอดูไไอเดียนี้หน่อย SEO Priority Order จะดีไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูกันมันจะบอกว่าเริ่มต้นจากเทรนด์แล้วก็ Case Study แล้วก็ How to แล้วก็ Tactic แล้วก็ Strategy แล้วก็ Insight แล้วก็ Data and AI แล้วก็ Tech แล้วก็ Brand แล้วก็ social listening แล้วก็ Platform แล้วก็ Marketing Framework เหตุผลเชิงกลยุทธ์เรื่องของ SEO Logic เพราะว่าเทรนด์เนี่ยเป็นแม่หมวดการค้นหาเชิงอัปเดต Case Study Keyword แรงตลอดปี How to ค้นหาใช้งานง่ายแล้วก็จริง ทีนี้คุณก็เลือกคุณชอบแบบไหนนะครับมันจะจัดหมวดหมู่ให้เลย วาง internal link strategy เออขอดูนี้ทีอันนี้คืออะไรอ่ะเออขอดูอันนี้หน่อยเอออันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้มัน so detail เกินไป ก็ detail ดี แต่มันอาจจะเยอะเกินไปสำหรับที่เราจะคุยกันในวันนี้เนาะเอาล่ะเป็นว่าประมาณนี้นี่คือลำดับ logic การใช้ AI ในแบบของผมเพื่อช่วยจัด Content Structure ใช้ได้ในแง่มุมหนึ่งก่อนทิ้งท้ายวันนี้เนาะก็คืออยากให้กลับมาดูภาพนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลำดับการใช้ Logical Thinking นะครับ ว่าผมมีลำดับ logic แบบไหนยังไงบ้างนี่ตามนี้เลยนะครับ 1. Set goal ก่อนอยากให้มันทำอะไร จากนั้นสอนให้มันเข้าใจ logic แต่ละ category เสนอไอเดียการจัดลำดับคอนเทนต์นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ลองให้มันทดสอบดูมันเข้าใจมันแล้วก็ค่อยเอามา apply ใช้จริง ก็หวังว่าไลฟ์วันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่หรือว่าดูคลิปนี้อยู่บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดคุณมีเทคนิคการใช้ Generative AI แบบไหน ก็ลองคอมเมนต์แชร์พูดคุยกันเผื่อผมเองก็จะได้เรียนรู้จากคุณไปด้วย ยังไงถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube การตลาดวันละตอนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ไปดูคลิปย้อนหลังเอานะ อยากดูเรื่องไหน สวัสดีครับ